สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาล 2 ของโรงเรียนตังเอ็ง จังหวัดจันทบุรีนะคะ และในวันพุธที่ 8 นี้เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือจินและเหล่าซือเหมียวกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปพบกับเหล่าซือกันเลยค่ะ同学们你好สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกับเหล่าซือจินอีกเช่นเคยนะคะ และบทเรียนของเราในวันนี้เราจะมาเรียนเลข 100 กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปปลาไหมคะ ในนี้มีปลาอยู่ 100 ตัว ร้อย ภาษาจีนอ่านว่า ป่าย ป่าย ปัว ไอ ป่าย เด็กๆออกเสียงตามหลักสูตรอีกรอบนึงนะคะ ป่าย ต่อมาเราจะมาดูวิธีการเขียนเลขร้อยกันนะคะว่าเขียนยังไง เหิง เพีย ชู่ เหิงเจ๋อ เหิง เหิง อีกรอบนะคะ เหิง เพีย ชู่ เหิงเจ๋อ เหิง เหิง ไม่ยากเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูการบ้านของเราในวันนี้ ในหนังสือสนุกคัดเก่งศัพท์จีนเล่ม1เล่มเดิมเลย เราจะมาทำกันในหน้าที่ 24 และ 25เรามาดูข้างบนหน้า 24 กันก่อน เขาบอกว่า ป่าย ป่าย แปลว่า ร้อย อันหน้านี้เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงาม มาดูตัวอย่างประโยคข้างล่าง เขาบอกว่า 妈妈给我100元妈妈给我100元คุณแม่ให้เงินฉัน 100 หยวน 一百คือ 100 ป่ายคำเดียวคือร้อยนะคะ ต่อมาในหน้าที่ 25 เรามาทบทวนวิธีการเขียนตัวป่ายอีกหนึ่งรอบนะคะ เหิง เพีย ชู่ เหิงเจ๋อ เหิง และเหิง ตรงที่เว้นว่างไว้ตรงนี้เด็กๆก็ไม่ต้องเขียนนะคะ บรรทัดต่อมาให้เด็กๆเขียนพินยิน พินยินคือตัวอักษรภาษาอังกฤษ เด็กๆก็คัดลงไปให้ครบทุกช่องเลย ป่าย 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 แบบนี้นะคะ ช่องถัดมาให้เด็กๆเขียนตามรอยปะ เด็กๆก็คัดเลย เหิง เพีย ชู่ เหิง เจ๋อ เหิง และเหิง และสองช่องสุดท้ายก็ให้เด็กๆลองฝึกเขียนด้วยตัวเอง เหิง เพีย ชู่ เหิง เจ๋อ เหิง เหิง แบบนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์ข้างล่างกันก่อน เขาบอกว่า อี้ป่ายจู อี้ป่ายจู 一百铢แปลว่า 100 บาท หรือธนบัตร 100 แบงค์ร้อยของประเทศไทยนั่นเอง ช่องต่อมา 一百分一百分แปลว่า 100 คะแนนนั่นเอง เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปลงในไลน์กลุ่มนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เหล่าซือต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ 再见。